มาจากจังหวัดอะไรคะ
มาจากจังหวัดขอนแก่นค่ะ
มาชุมนุมนี่มีวัตถุประสงค์ยังไงคะ
โอ้อยากได้ความยุติธรรมค่ะ
ยังไงบ้างคะ
อยากให้บ้านเมืองของเราเนี่ยมีความ รักสามัคคีกันเหมือนเดิม และมีความยุติธรรมให้กับคนไทยทุกคนค่ะ เพราะว่าเป็น ให้เท่าเทียมกันนะคะ
จริงๆเป็นการต่อสู้เพื่อคุณทักษิณคนเดียวหรือเปล่าคะ
ไม่ค่ะ เพื่อประชาธิปไตยมากกว่าค่ะ
อยากให้ประเทศเป็นยังไงคะ
ก็อยากให้ประเทศเหมือนเดิมที่ ไม่มี เสื้อสี อะไรต้องมาทะเลาะกันแบบนี้นะคะ อยากให้รักกันเหมือนเดิม คุยกับใครก็ได้ แต่ทุกวันนี้ คุยกันไม่ได้เหมือนเดิม เพราะว่าคนที่รู้จักกันแม้แต่เพื่อนกันญาติกันก็คนละสีค่ะ
ค่ะทำไมถึงเลือกเป็นคนเสื้อแดงคะ
เพราะเห็นว่าถูกกลั่นแกล้งและไม่ได้รับความเป็นธรรมค่ะ
พี่ชื่ออะไรคะ
พี่ชื่อวิไลวรรณค่ะ
จากจังหวัด
ขอนแก่นค่ะ
อำเภอเมืองพล
ขอนแก่นค่ะอำเภอพล
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ